ตั้งเป้าหลอกตัวเอง อย่างเช่น ไม่ได้ชอบรถเบนซ์ที่ตั้งเป้าเป็นรถเบนซ์เพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่ารถเบนซ์มันดี เพื่อนอยากได้รถเบนซ์แต่จริง ๆ เราชอบ BM แต่เราก็ดันไปตั้งเป้าเป็นรถเบนซ์อันนี้เรียกเป้าหลอก ทีเนี้ยตอนเราตั้งเป้าอ่ะ เราก็ได้รับสัญญาณอ่ะเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะตั้งเป้าเท่ากับตั้งจิต จิตสะท้อนเราก็จะได้รับสัญลักษณ์ถูกแล้ว แล้วเราอ่ะ ไปถึงจุดวัดใจอ่ะ จังหวะนั้นความรู้สึกของเรา ยังรู้สึก เท่ากับตอนแรกที่เราอ่ะ ตั้งเป้าหรือไม่ จุดวัดเลยตรงนี้เลย มันเป็นแบบนี้ มันจะมีอยู่เพียงสภาวะ2 stage ที่จะทำให้เราได้รับเร็วที่สุดคือ stage แรกคือมันเท่าเดิม มันยังรู้สึกเดิม มันยังรู้สึกดี มันยังรู้สึกใช่ มันยังรู้สึกได้ มันต้องได้ มันใช่ มันก็คืออันนี้แหละ กูจะต้องได้เรียนกับแม่ว่า กูก็ต้องได้เรียน กูว่าใช่อย่างมันใช่ยังไงมันก็ได้เว้ย เนี่ยเท่าเดิม ถูกทางแล้ว แต่อีก stage หนึ่งคือแบบ กูต้องล้านเดือนนี้แล้วไหม เขาเรียกว่าแรงกว่าเดิม เชื่อหนักกว่าเดิมอีก เหตุการณ์นี้แหละแม่งมาเพื่อ confirm กูเลย ยังไงกูก็มีเงินล้านนอนในบัญชี